ด้วยนะครับวันนี้อยู่กับรายการ AK Gamer อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมมาอยู่บ้านเพื่อน ผมมาเล่นกับน้องของนิกนะครับ คนที่ชื่อว่านิกกับ กับชื่อว่านิกกับน็อตนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเซิร์ฟ
ไงคะ
นี่กันนะครับ
ไงคะเที่ยง
ตอนนี้ ศูนย์จุดสิบสี่ ก็มี texture pack แล้วด้วย
ไป
มีตัวเต็ม
ใช่
ไป
หวัดดี
โอ้บ้า
อีของ
หวัดดี
อู้แหลกแหลก
หวัดดีครับอืม หวัดดีแล้วเขาให้ทำอะไรเนี่ย กล่อง เราได้อะไร
ว่าทำไมมันแหลกเนี่ย
หามันแหลกวะ
ในกล่องนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
กูไม่แหลก
อ๋อมีอาหารด้วยชุดบวกเก้าเก้า
อาหารเอาไปกี่อันสี่วะ
มีชุดเก้าเก้าเก้า
สี่หรือห้า
อาหารเอาไปหกสิบสี่อัน
ใช่ ตีเราหูด้วยเอาไปหกสิบอัน
กี่เอง
ไปก็แล้ว จ้อ อันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ที่หายจ้อ
นี่มันโกงเว้ย
เมื่อกี้ฉันกระโดดสูงมากเลย
โอ้ยอาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ ก็ทนเอา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
วันนี้
ไปเอา texture pack ออกแป๊บ
ออกทำไม เข้ามา
ของห้ากระโดดได้อย่างดี
เล็ก
ครับ
ไส้กรอกแป้งโป๊ะ
ครับมันตกครับ
เกม ใช่กอกตกเลยเกม
แล้ว มันได้ยินเสียงฮาวาตัวเนี้ย
นะ
มันได้ยินเสียงวะ
ได้ยิน
จริงๆมันก็ไม่สมบูรณ์เลย
นะครับตะกี้เพื่อนมันถามว่าได้ยินเสียงมันไหมนะครับ เออนี่เราจะมาเล่นแบบนี้กัน
เบอร์เบอร์
แนะนำตัวก่อน
โอเคเริ่มขึ้นเยอะเลย
แนะนำตัวก่อนมั้ง
ใช่ อันนี้ใครเนี่ย
แนะนำไหม
แนะนำตัวแล้ว
ใช่
เอาเพิ่งหันหน้าเพิ่ง
เนี่ยนะครับ คนที่หัวเขียวๆว่านอตนะครับ เป็นน้องของนิก
ไม่แหละมาอ่านมาว่าฉันหัวเขียว โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บนะโอ้ย เจ็บนะเขาบอก
ใจเย็น
โอเคเราก็วิ่ง
จบเอาพูดไม่ได้
แมปนี้เป็นแมปพาครัวนะครับ รับรองหัวร้อนแน่
ใช่ จะเอาเอาไว้ทำอะไรอ่ะสตีถึงหัวอวกาศ
ไอ้หาว่านะ
ของโลก จะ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 
ไอ้หาว่าไอ้มันไผ่
จะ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 
กูไปก่อนแล้ว
โอ้
จะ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 เขาเล่นปลากัวเก่งนะเขาบอก
ก็หาว่า อะไรว่า
ในสุดก็เสร็จ
ก็หา
เสร็จ
โอ้ผมอาจจะโดดกากไปนิดนึงนะครับ
ว่า ก็หาว่า
เพราะมันแหลก
ผมเก่งปลากัวมากเลยครับ
ไอ้ตังก็หาว่า
แต่เกี้ยนึกว่ามันจบแล้วจะขึ้นต้นไม้เหรอคะ
เออ
เรื่องไหน
โอเคนะครับ
มันต้องขึ้นต้นไม้ด้วยเหรอไม่น่าเชื่อ โอ้ไม่เหลือ ใช้บินเลย
เย้ผมนำแล้วผมนำแล้ว
ขุดไม่ไหว
โอ้ตกตกตก
ไม่เป็นไรครับโอ้ยซอมบี้มา ซอมบี้
รักอย่างแรง
ช่วยฉันด้วยอ้าวหาย
เออ
หายเฉย
ไอ้เหี้ยต้นไม้
โอเคนะครับ
ปากกลัวฉันเก่งนะโอ้ เร็ว
อาจจะมี อี พี สอง อี พี สาม หรือไม่ก็ไม่เล่นต่อ
อืมอันนี้ง่ายมากเจ้าขึ้นต้นไม้อีกแล้วเหรอ
ผมต้องใส่ว่าเวลาจะ
เจ้าเอือฉันนำแล้วครับผมนำแล้วผมวัดนำเลยครับอือหือผมนำ โอ้โหทำไมสองคนนั้นกระจอกของไม่น่าเชื่อ
นำเดี๋ยวก็ตายแหละ
ใช่ ว่า
โอ้ยเหี้ยเบื่อ
โอ้โหผมผ่าน
ปรับ
อ้ายแหลกแหลกแหลก
ปรับ
มาแหลกเฮียอะไรตอนนี้เนี่ย
ลื่น
เออนี่เพิ่งขึ้นถึงต้นไม้อยู่นะ
ไม่รู้จัก
อืม
ฮะ บราซิล
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเอ้ย เอออย่างนี้สิ
กะฮะ
เอาตก
โอ
ไม่
มา ลา
เอานี่กว่าดี
คู ไก กะ
โอ้ทำไมผมต้องตายในช็อตนี้ด้วย
อาซาซา
อือหือรอดด้วย
บฟะบะ
อ้าวตก
เย้ผ่านแล้วทุกคนมานอน save ก่อน
ไม่ต้องนอนไม่นอนหรอกถั่ว
ถ้าไม่นอนเวลาตายมันจะไปเกิดด่านแรกเลย
เฮ้ยละ
ข้างนะ
โอเคเรานอน save แล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยรักตก
ฮะ เจ้า
มือ
เจ้าอ้าวอีกแล้ว
แล้วก็เขาให้ขึ้นตรงนี้นะครับ จากที่ผมสำรวจมา
เจ้า เจ้า แล้วฉันผ่าน เจ้า เจ้า
แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็กระโดด
เจ้า
ให้ จุบจุบแน่ผม ผมสำรวจมาดีก่อนที่จะมาเล่น
โอ้ เจ้า
เอาเอาของดี
โอ้โหเป็นเรนโบว์เลยอ๋ออุ้ยเกือบตาย
เอาของดีไหม
โอ้ยเหี้ย
โอเคนะครับโอ้ย
อาตก ไม่ ผ่านแล้วผ่านแล้ว
โอ้โห ผมตาย ได้มาเริ่มใหม่เลย
อ่ะเร็วเสร็จแล้วไปทำไหนต่อ เออไปไหนต่อ
ขึ้นบันไดแล้วก็กระโดดลงไป
อ่ะเร็วบันได
เอาไก่กันโอ้
บันไดหาย อ๋อนี่เหรอ
ไก่โอ้โอ้ละไก่โอ้
เออ ขึ้นบันไดแล้วก็กระโดดตรงนู้น
กระโดดไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมเชื่อเอื้อ
หนึ่ง
ตอนนี้ผมมาอยู่กับนิก
เอาขึ้นขึ้นบันไดนี่ดีกว่า
ใช่
กระโดดนะ
ตอนนี้ผมนำทุกคนเลย
เอ้ย โอ้ขุดบล็อกดีกว่าไม่ไหวแล้วขุดแม่ง
มันไม่อยู่อ๋อ
เย้ ผ่านยังไม่ผ่านเพื่อ ขุดบล็อกเล่นนี่ ในที่สุดก็มาถึงแล้วจุ๊บ ขุดบล็อกที่โกง แม่งไม่ไหวแล้วไปก่อนแล้ว
โอเค ตรงนี้ก็โคตรยากแม่งเลย
อ่ะไม่ให้ทำอะไรหรอ
โอ้โห ต้องกระโดดลงน้ำแค่บล็อกเดียว
อืมทำอะไรดีขุดดินเออจริงว่าขุดดินขุดดิน ขุดดินไปหาที่นั่น
ยิง
ขุดดินเดี๋ยวโดน
อ้าว เฮ้ย อ้าวเอาธนูมาจากไหน เจาะไปขุดดินเพิ่มขุดดินเพิ่ม
เออ เออถ้าขุดเดี๋ยวโดนฆ่าแน่
ทำไมอ่ะ
เอาดิโกง
เจาะ เอามาดิ มาอยู่ข้างบนนี้นะ อย่ายิงฉัน อย่าฉันตาย ลาก
โอ้
อุ้ยรอดด้วยเย็ด
โอ้ยเขาเฮียอีก
อย่า มามาลงมาเดี๋ยวโดนยิงให้หมดเลย
มันไม่อยู่ อ๋ออ๋อ ใช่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 
เฮ้ย โอ้ย ไม่เล่นแล้วออกดีกว่า
อุ้ยด่านนี้โคตรยาก กำจัดพวกเกลียนแป๊บ
เย็ดหาผ่านโอ้สายผ่านละ
<laughs> อย่าโกง
อะไร
มือมันเปียะปะ
ออกแม่งเลย
โอ้ มาแล้ว
โกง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 ไม่เห็นเป็นไรเลย
อ้อมือมันเปียะเว้ย
กี่นาทีแล้วเนี่ย แปดนาที
โกงไม่เห็นเป็นไรเลย
นะครับ วันนี้เราจะเล่น part เดียวจบ พวกพวกมันโกงกัน ไม่ชอบเลย ในคลิปหน้าไม่อัดคลิปแล้ว อุ้ย ลงมาตรงนี้ ชึบ ไปไปไป โอ้โห ลาวาทั้งนั้น โอ้ my god
นิกทำอะไรอยู่ นอนก่อน นอน
โอ้
ทำงาน
โอ้
ดู
โอ้
ดูเถอะ
รีบรีบรีบ
ดูเถอะ
หิมน้ำน้ำน้ำเอ
เย้ ดูเลยเย้
โอเค ปล่อยให้พวกมันโกงไปนะครับ
ยิงแล้ว
ไม่ดีหรอก เพราะเราจะเห็นพวกมันแล้ว แล้วก็นอนเซฟ ชุบแน่
ชุบชุบ ชุบชุบ ชุบชุบ
ไอ้เหี้ยมึง
โอ้ยแหลกแหลก มันแหลกอะไรเนี่ย
จ้า ไม่ฉันไม่ได้
โว้ลาวาเต็ม
เด็กฝากเลย โอ้ยนิกอ้ายเชื่อรอดด้วย นิกใช้บอก อย่าตกนะนิก
เหี้ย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  ไป
จ้า
แป๊บ
ลาวาเต็มเลย
โอ้ยแป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้ ย
ไประวังขา
เพราะว่าผมขึ้นไม่ได้
โอ้ตายแล้ว ผมตายแล้วเออเออเออตายแล้วเร็วๆดับสิ เจ้าลาวาบ้า เจ้าลาวาบ้า บ้าสั่งเลย
โอเคนะครับ โอ้ยอีกนิดเดียว เย้
เย่อะไรเย่อะไร
เราโดดข้ามน้ำแข็งไปได้แล้ว
โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว จ้า อ้าว เอื้อตายแล้ว
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ
ไม่ต้องกดเลย ไม่ต้องกด
อ้า
บอกคำเดียวไม่ต้องกด ผมบอกคำเดียวไม่ต้องกดครับ
ก็ ก็ก็ให้
ผมบอกคำเดียวไม่ต้องกดครับ
ก็เก่งมากอ่ะ ไอ้ก็
โอเคนะครับ
ไอ้ก็ใครอ่ะ
ฮะ
ก็ใครอ่ะ
บอกคำเดียวครับไม่ต้องกดครับ
ครับ กดไลค์
ไม่ต้องกดครับ
อ้าว
โอเคนะครับวันนี้เราจบกันแล้ว
โกงครับไม่ต้องกด
โอ
ผมบอกคำเดียวไม่ต้องกดมันโกงโคตรโกง
้ เย้
โกงไม่ต้องขอ
บายบายกันด้วยนะ